อ่ะสวัสดีครับวันนี้นะครับผมนะจะมารีวิวรุ่นนี้ครับผมนะ พยัคฆ์จอมราชันย์เก้าสิบเก้านะครับผู้สร้างนะครับผมนะผู้สร้างของ อ่าเสือหนึ่งเสือสองนะครับที่โด่งดังที่ราคาแพงๆตอนนี้นะครับอ่ะนี่คือเหรียญตัวอย่างนะครับเป็นรูปเหรียญรูปโล่นะครับผมนะ นี่คือเนื้อเงินนะครับ ผมจะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับวันนี้เหมือนเดิมครับผมจะมารีวิวเหมือนเดิมครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับก็ เหมือนเดิมครับผมนะ แบบลุ้นผมไม่มีนะครับวันนี้ผมจะมา แกะให้ดูนะครับว่าผมได้เนื้ออะไรบ้างอ่านี่นะครับผมแกะไปแล้วห้าเหรียญแล้วก็ซีนยังไม่แกะนะครับมาลุยกันเลยครับสำหรับรุ่นนี้นะครับใครชอบเหรียญ ใหญ่ๆนะครับผมนะเหรียญ รูปโล่อย่างนี้นะครับใหญ่มากครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปส่องดูสักครู่นะครับความสวยนะครับ สวยจริงครับ เห็นไหมเนี่ยเสือคาบดาบนะครับ เสือคาบดาบนะครับ อ่ะไม่เป็นไร ประมาณนี้นะครับ อ่ะมาลุยกันเลยครับผม มาจะเปิดกันเลยครับวันนี้ผมเปิดสัก ผมเปิดสักหกรุ่นแล้วกันนะครับผมนะ มานะครับสำหรับใครนะครับ ถามแบบ ไม่แบบ แบบรุ่นนะครับผมไม่มีนะครับผมบอกก่อนนะครับผมไม่มีนะครับผมมีแต่แบบ แกะแล้วนะครับ มารุ่นนี้ผมจะมารีวิวรุ่นนี้ครับผมบอกเลยว่า สวยมากครับผมนะผู้สร้างเดียวกันนะครับผู้สร้างเดียวกันกับเสือหนึ่งเสือสองนะครับที่กำลังโด่งดังนะครับมาลุยกันเลยครับผม เหรียญนี้จะเป็นเนื้ออะไรครับ เฮ้ยโอ้โห ลายเสือครับลายเสือครับมาดูกัน โอ้โห เนื้อปากก้าหรือเปล่าเนื้อปากก้าครับโอ้โหเลขโค้ดสองสาม โอ้โหท่วมครับ นะครับท่วมนะครับ สวยจริง นะครับป่ะลุยกันเลยครับผม มาครับอันนี้อีกสามอีกห้ารุ่นนะครับที่ผมแกะแล้ว นะครับ โอ้ นะครับประมาณนี้นะครับ อ่า เป็นอีกทางเลือกนะครับผมนะสำหรับใครนะครับกำลังมองหาเช่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมนะผมบอกเลยนะครับ <coughs> นะครับผมนะอยากเล่นรุ่นไหนเล่นได้เลยครับผมนะพุทธคุณเหมือนกันครับแต่ผมแนะนำให้เลือกเล่นรุ่นที่ทำออกมาสวยและคุ้มค่าเม็ดเงินที่เรา บูชาและเช่ามานะครับผมนะ นะครับ เนี่ยผมบอกเลยสวยกิ๊บครับงานเนียนมากนะครับ นะครับผู้สร้างนะครับผมนะผู้สร้างเสือหนึ่งเสือสองนะครับที่โด่งดังนะครับที่ราคาทะลุเป็นหลักพันหลักหมื่นนะครับอ่าไปลุยกันต่อครับ นะครับอีกสี่รุ่นครับผมมาจะเปิดเลยดีกว่า อ่ะลงยา ลงยาเขียวเหนียวซับนะฮะจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ อ่านะครับ ใหญ่มากครับเหรียญโล่โอ้โหใหญ่ๆนะ สำหรับใครชอบนะครับผมนะงานกิฟมากครับผมงานกิฟงานสวยครับราคาก็ค่อนข้างที่จะเกือบแรงครับผมก็ เลย เลยหลัก เลยหลักหลักอะไรอะหลักร้อยกลางๆผ่านไปอีกนะครับผมนะ นะครับเพราะว่า ราคาแรงมากครับผมนะบางเหรียญก็ทะลุพันครับ แต่ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าราคาครับผมคุ้มค่าราคาครับเพราะว่างานเขาเนียนมากครับงานเขาเนียนเขากิฟมากครับผม อ่ะอย่าไปส่องเหรียญนี้นะครับ ดูครับ นี่เสือคาบดาบนะครับ งานสวยครับผมรับประกันเลย นะครับ เหรียญโล่ครับผมใหญ่มากครับ นะฮะอ่ะไปเหลืออีกสองรุ่นนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดู นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับผมเอามารีวิวนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับผมโอ้โหดูเหรียญนี้ครับ อือหือ ซาตินครับผมบอกเลยแรงกว่าเนื้อเงินครับ เป็นหลักพันแน่นอนครับโอ้วันนี้ ลงยาจีวรนะครับ เลขโค้ดเจ็ดเจ็ดหูอัปปาก้าครับเนื้ออัปปาก้า โอ้โหไปดูกันเดี๋ยวผมสอนให้ดูครับเนื้อซาติน เนื้อซาตินสวยครับ นะฮะ ผมอาจจะใช้นี่ไม่เก่งนะ นะครับดูเสือครับ โอ้โหสวยครับ โอ้โหหลักพันแน่นอนนะครับผม นะฮะอ่ะป่ะไปต่อครับ อ่ะเหลือหนึ่งเหรียญสุดท้ายครับผมเหลือหนึ่งเหรียญสุดท้ายนะฮะ นะครับ นะครับ เพจผมบอกเลยนะครับรับประกันพระแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับผมนะ นะครับผมนะเล่นพระเช่าหาพระผมบอกเลย ตอนนี้ผมมีแค่หลวงพ่อพัฒน์อย่างเดียวนะครับไม่มีพระอย่างอื่นเกจิอื่นนะครับผมนะ นะครับอันนี้ลงยาแดงโอ้โหดูสิครับลงยาแดงสวยวิ้งครับ เหมือนเลือดเลยครับ สีเหมือนเลือดเลยฮะ อ่าหมดแล้วฮะทีนี้อ่ะเดี๋ยวผมเอาลายธงชาติมาให้ดูบ้างแล้วกันนะครับ ลายธงชาติครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็ทำมาสวยจริงครับรุ่นนี้นะ นะครับเท่าที่ผมเห็นมาเหรียญโล่นะครับ ข้างหลังนะมันจะมี masterpiece ด้วยนะมันจะมี masterpiece ด้วยนะครับเดี๋ยวผมหาก่อน masterpiece อยู่ไหนนะฮะ ผมมีอยู่เหรียญหนึ่งนะครับ นี่ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดู ว่ามันเป็นลงยาครับเป็นลงยานะ นี่ masterpiece ครับ อันนี้ผมให้ดูเฉยๆนะอันนี้ผมมีแค่เหรียญเดียว masterpiece จะประมาณนี้ครับลงยาอย่างนี้นะครับผมนะ อ่าอย่างนี้นะครับ อันนี้เขาเรียก masterpiece นะครับ จะมีหลายเนื้อครับผมนะ ถ้าเป็นเนื้อพวก อ่าอะไรอะซาตินอะนะครับ ซาติน เดี๋ยวผมหยิบให้ดูสักครู่ อ่า ถ้าเป็นเนื้อซาตินอย่างนี้นะครับ แล้วลงยาเนี่ย masterpiece โอ้โหสวยครับผมบอกเลยนะครับผมนะอ่ะตอนนี้ผมมีแค่นี้นะครับผมนะสำหรับใครอยากเช่าบูชานะผมมีเท่านี้เลยนะครับผมนะ สอบถามผมมาได้ครับผมนะนะครับเพจผมนะครับ รับประกันพระแท้แน่นอนครับผมนะอ่ะสำหรับวันนี้ก็รีวิวรุ่นนี้ครับนะครับผมนะอ่าพยัคฆ์ <coughs> พยัคฆ์จอมราชันเก้าเก้านะครับ สร้างโดยพงพาวนะครับอ่าพี่พงพาวนะผมแกะไม่ออกว่ะนะครับผมนะผู้สร้างเสือคาบดาบหนึ่งเสือคาบดาบสองนะครับ ที่โด่งดังกันนะครับผมนะ อันนี้เป็นเนื้อปีกปีกเครื่องบินก็มีนะครับ จะเบานะครับ ปีกเครื่องบินนี่นะครับ อ่านะฮะลงยาต่างๆนะครับอือหือเหรียญจริงสวยครับ นี่แค่ในวิดีโอก็เท่านี้แล้วนะครับนะนะครับสำหรับนะครับ ใครสนใจอยากเช่าบูชานะครับนะครับ ผมนะ เดี๋ยวผมจะ <coughs> โอ้ยพอดีไม่สบายครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ผมนะนะครับ ผมนะมีผมมีหน้าร้านอยู่อยู่อยู่เพจนะครับ ผมนะหรืออ่าคุณลุงคุณป้านะครับ ไม่สะดวกก็ add ไลน์มาได้นะครับนะฮะก็สวยครับ แท้แน่นอนครับ รุ่นนี้ครับผมนะพยัคฆ์จอมราชันเก้าเก้าครับผม อ่ะมีเท่านี้เลยครับ อ่ะตามกระดานเลยนะฮะหมดแล้วหมดเลยนะครับ ผมจะไม่เอามาอีกนะครับ ผมนะก็เอามารีวิวนะครับ ให้ดูรุ่นนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าสวยวิ่งนะครับสำหรับใครกำลังมองหาอยู่นะครับ อ่า มาดูเหรียญนี้ครับ ปีกเครื่องบินหน้ากาก อ่าเขาเรียกอะไร <laughs> หน้ากากซาตินนะครับ ดูครับ อือหือทำไมมันสวยอย่างนี้นะครับ สวยครับ สวยผมบอกเลยนะครับ ราคาอาจจะแรงนิดนึงนะนะครับ ผมนะหลักร้อยเกือบถึงพันนะครับ แต่ละเหรียญนะเพราะว่าเปิดรุ่นมาก็แพงแล้วนะครับรุ่นละเจ็ดร้อยบวกนะครับ ผมนะนะฮะใครอยากสนใจจะผมแบ่งเช่าบูชานะครับ ของแท้ให้นะครับ แบ่งปันกันไปนะครับนะอ่ะมาสำหรับตอบอ่าสำหรับนะครับ ผมนะว่าต่อไปผมจะรีวิวรุ่นไหนนะครับ ผมนะฝากติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ หรือติดตามเพจนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับ ผมนะนะครับ ผมนะใครสนใจวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นไหนต่างๆนะครับ ใครสนใจก็ทักมานะครับ เดี๋ยวผมหาให้ได้เดี๋ยวผมก็หานะครับ ผมนะนะครับ ผมนะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นต่อไปจะเป็นรุ่นไหนนะครับติดตามชมให้ดีนะครับ ผมบอกเลยแต่ละเหรียญผมเอามา ผมคัดมาครับผมนะ งานไม่สวยผมไม่เอามาครับผมนะนะครับ ผมนะนะครับ ผมจะคัดเหรียญที่คุ้มราคาคุ้มเม็ดเงินนะครับ ที่คุณเช่าไปนะครับนะครับ ผมนะ โอเคนะครับผมนะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมนะ อยู่กับรุ่นนี้นะครับพยัคฆ์จอมราชันย์ เก้าสิบเก้า นะครับผมนะสนใจนะครับใครสนใจเหรียญแบบนี้ลงยาสวยๆ ทักเพจมาครับผมนะอ่ะสำหรับรอบนี้ผมลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ